สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Waggy-Paw Kitchen รายการที่จะชวนเหล่าพ่อพ่อแม่แม่ทาสหมามาทำอาหารและขนมโฮมเมดเพื่อสุขภาพที่ดีของเด็กๆกันค่ะ ภายใต้สโลแกนที่ชื่อว่า เพราะเรารู้จักสัตว์เลี้ยงของเราดีที่สุดค่ะ วันนี้ก็มาถึง อี พี สอง แล้วนะคะ ขออนุญาตแนะนำตัวก่อนค่ะ ชื่อแป้งนะคะ จากบ้านเมลาโกต้าค่ะ มีสุนัขพันธุ์ golden retriever ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกันค่ะ มาค่ะ วันนี้แป้งจะพาทุกคนทำทั้งหมด สอง เมนูด้วยกันค่ะ โดยที่จะเป็นเมนูขนมอบทั้งหมด หนึ่ง เมนู แล้วก็เมนูแช่เย็น หนึ่ง เมนูค่ะ มาเริ่มที่เมนูแรกกันเลยนะคะ เมนูนี้แป้งให้ชื่อว่า Liver Cookie Homemade ค่ะ แปลตรงตัวเลยก็คือเมนูคุกกี้ตับนั่นเองค่ะ ขอบอกไว้ว่าเมนูนี้นะคะ เป็นหนึ่งในเมนูที่เด็กๆบ้านแป้งชอบมาก เวลาที่แป้งทำเมนูนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ เด็กๆจะไปนั่งรอตั้งแต่อยู่ในเตาอบเลยทีเดียวค่ะ เด็กๆบ้านไหนทานยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ลองทำเมนูนี้ดูค่ะ ขอบอกว่าอร่อยดี มีประโยชน์แน่นอนค่ะ ค่ะ มาดูที่ส่วนผสมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะก็จะเป็นข้าวโอ๊ตค่ะ ใช้ทั้งหมด สอง ถ้วยตวงนะคะ
ซึ่งตัวข้าวโอ๊ตนี้นะคะ อุดมไปด้วยโปรตีนและวิตามินต่างๆมากมาย ที่ช่วยบำรุงผิวหนังและขนของน้องหมา มีเส้นใยอาหารหรือไฟเบอร์เนี่ยค่อนข้างสูงนะคะ แคลอรี่ต่ำ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลในร่างกาย แล้วก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารและการขับถ่ายของน้องหมาได้ดีอีกด้วยค่ะ
อันดับที่สองเลยจะเป็นตับค่ะ ใช้ทั้งหมดครึ่งกิโลค่ะ ใครสะดวกจะใช้ตับไก่ ตับวัว หรือตับหมูสามารถใช้ได้หมดเลยนะคะ ที่บ้านเราเลือกใช้วันนี้จะเป็นตับไก่ค่ะ
ในส่วนของตับไก่อุดมไปด้วยโปรตีน ไขมันดี และวิตามินต่างๆมากมายเลยค่ะ เช่นวิตามิน เอ ช่วยในการบำรุงสายตา วิตามิน ซี ช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย ต้านกระบวนการอักเสบ ทำให้ผิวพรรณดี วิตามิน บี สอง และ บี เก้า ช่วยในการพัฒนาของเซลล์ และช่วยเสริมสร้างพัฒนากล้ามเนื้อ และระบบประสาทของน้องหมา นอกจากนี้นะคะ ตับยังอุดมไปด้วยธาตุเหล็ก ซึ่งช่วยเสริมสร้างฮีโมโกลบิน ซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญของเม็ดเลือดแดงที่จะช่วยในการขนส่งออกซิเจนไปเลี้ยงทั่วร่างกายด้วยค่ะ
อันดับสามนะคะ ไข่ไก่ค่ะ ใช้สองฟองนะคะ
เจ้าไข่ไก่เนี่ยอุดมไปด้วยโปรตีน และก็ช่วยส่วนผสมทุกอย่างเกาะตัวกันได้ดีด้วยค่ะ
และอันดับสุดท้ายค่ะ น้ำมันมะพร้าวค่ะ ใช้ทั้งหมด หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ
น้ำมันมะพร้าว อุดมไปด้วยไขมันดี ช่วยบำรุงในเรื่องของขนและผิวหนังของน้องหมาให้มีสุขภาพดีค่ะ
มาค่ะ มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะคะ เราจะต้องวอร์มเตาอบของเราก่อนค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะตั้งค่าเตาอบไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสบนล่างค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็จะเอาข้าวโอ๊ตของเรานะคะ ใส่ลงไปในเครื่องปั่นค่ะ เราจะปั่นข้าวโอ๊ตนะคะ ให้ละเอียดเป็นผงแป้งเลยนะคะ ค่ะ หลังจากที่ข้าวโอ๊ตนะคะ ละเอียดเป็นผงแป้งดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตับไก่ค่ะ ลงไปในโถแล้วก็ปั่นให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ โอเค เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ อันดับต่อไปก็ใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ปั่นจนเป็นเนื้อเดียวกันเหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ อันดับสุดท้ายเลยนะคะ ก็จะเป็นน้ำมันมะพร้าวค่ะ อู้หอมจังเลย น้ำมันมะพร้าวนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเค เมื่อส่วนผสมเข้ากันเสร็จแล้วนะคะ จะได้แบบนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดนะคะ มาเทลงในถาดอบค่ะ โดยเราจะรองกระดาษอบไว้แบบนี้นะคะ ที่บ้านใครจะลองเป็นกระดาษไขก็ได้นะคะ หรือใครที่มีพิมพ์ซิลิโคนนะคะ ก็สามารถหยอดลงใส่ในพิมพ์ซิลิโคนได้เหมือนกันนะคะ เทลงไปเลย เสร็จแล้วก็เกลี่ยเป็นแผ่นๆนะคะ แบบนี้เลย ใครชอบแผ่นบางแผ่นหนานะคะ สามารถเกลี่ยได้ตามใจชอบเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็นำถาดนี้นะคะ ไปเข้าเตาอบเลยค่ะ โดยเราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบ นาทีค่ะ ไปกันเลยเอาละค่ะ ระหว่างที่เราอบคุกกี้นะคะ เราก็มาต่อที่เมนูที่สองกันเลยค่ะ มีคุกกี้อุ่นๆหอมๆแล้วนะคะ ก็มีเมนูเย็นๆชื่นใจให้กับเด็กๆด้วยค่ะ โดยเมนูที่สองนี้นะคะ แป้งให้ชื่อว่า แอปเปิลมะละกอกล้วยส้ม อ่ะล้อเล่นค่ะ เมนูนี้ชื่อว่า Apple Banana Spinach ค่ะ ก็ส่วนผสมนะคะ ก็ตามชื่อเมนูเลยนะคะ ประกอบไปด้วย แอปเปิลหนึ่งลูกค่ะ กล้วยหนึ่งลูกค่ะ จะเป็นกล้วยหอม กล้วยน้ำว้า กล้วยเล็บมือนาง กล้วยอะไรแล้วแต่ที่ทุกคนสะดวกได้เลยนะคะ แล้วก็สามค่ะ ผักโขมค่ะ อันนี้จะใช้ทั้งหมดหนึ่งถ้วยตวงนะคะ สุดท้ายนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม เพิ่มความกลมกล่อม แล้วก็วิตามินแร่ธาตุให้กับเมนูนี้จะใช้เป็นน้ำสต๊อกค่ะ จะเป็นสต๊อกวัว สต๊อกไก่ หมูปลา แล้วแต่ทุกคนสะดวกเลยนะคะ แต่ถ้าบ้านไหนไม่มีเนี่ย จะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้ค่ะ สำหรับเรานะคะ วันก่อนแป้งทำสต๊อกหมูไว้ให้เด็กๆจิบ เป็นการเพิ่มน้ำระหว่างวันค่ะ ก็ถือโอกาสเอามาใช้ในเมนูนี้ด้วยเลยนะคะ
ระหว่างนี้แวะมาฟังสาระกันสักนิด มาเริ่มที่กล้วยกันเลยค่ะ กล้วยเนี่ยเป็นแหล่งที่มาของใยอาหารที่จะช่วยให้ระบบย่อยอาหารของน้องหมาของเราเนี่ยดีขึ้น มีโพแทสเซียมนะคะ ช่วยในการทำงานของกล้ามเนื้อหัวใจและระบบความดันเลือด แต่ต้องระวังในการให้กล้วยปริมาณมากกับน้องหมานะคะ เพราะเจ้าโพแทสเซียมในกล้วยนี่แหละค่ะ ถ้าหากได้รับมากเกินไปจะส่งผลให้น้องหมาหัวใจหยุดเต้นได้ค่ะ ต่อไปก็คือแอปเปิลค่ะ แอปเปิลเนี่ยจะมีไฟเบอร์สูง แล้วก็มี malic acid นะคะ ที่มีส่วนช่วยในการขัดแล้วก็ทำความสะอาดฟันให้น้องหมาด้วยค่ะ ข้อควรระวังในการทานแอปเปิลนะคะ ก็คือแกนและเมล็ดของแอปเปิลเนี่ยทานไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีสารที่เป็นพิษต่อน้องหมาคือไซยาไนด์นั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าน้องหมาทานเข้าไปเนี่ยอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะคะ ผักโขม ตัวนี้ไม่ได้มีรสชาติขมเหมือนที่คนทั่วไปเข้าใจกันนะคะ ออกจะมีรสชาติหวานหน่อยๆด้วยซ้ำ กินง่าย แถมยังมีโปรตีนสูง อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆมากมาย มีวิตามินเคสูง ช่วยในเรื่องการแข็งตัวของเลือดได้ แต่ผักโขมเนี่ยมีข้อจำกัดคือเขามีกรดออกซาลิกอยู่ค่อนข้างเยอะค่ะ ควรนำไปต้มให้สุกก่อนทุกครั้งเพื่อลดปริมาณของกรดออกซาลิกลง น้องหมาตัวไหนที่เป็นโรคนิ่วอยู่ หรือมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคนิ่ว ไม่แนะนำให้ทานผักโขมนะคะ
ขั้นตอนการทำก็ง่ายที่สุดในสามโลกเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือเอาทุกอย่างมาหั่นค่ะ ตัวผักโขมนี้เราลวกแล้วเรียบร้อยนะคะ หั่นโคนทิ้งไปก่อน ที่เราหั่นพวกนี้ก็คือให้ปั่นง่ายนั่นเอง ไม่ได้ช่วยเรื่องอะไรเลย ต่อไปแอปเปิลค่ะ ค่ะ หลังจากที่หั่นส่วนผสมทั้งหมดแล้วนะคะ ก็เททุกอย่างลงไปในโถแล้วก็ปั่นรวมกันเลยค่ะ นี่เลย โอเค หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ แกะดูหน่อย อืม กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เป็นกลิ่นของแอปเปิลผสมกล้วยนะคะ หลังจากที่ปั่นส่วนผสมทั้งหมดละเอียดดีแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเทใส่ขวดนะคะ เก็บแช่เย็นไว้เป็นสมูทตี้ให้เด็กๆจิบแทนน้ำระหว่างวันนะคะ หรือว่าจะนำมาใส่พิมพ์ซิลิโคนแบบนี้นะคะ แช่แข็งเป็นตัวก้อนแข็งให้เด็กๆกิน เพื่อเพิ่มความสดชื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแป้งเอาเทใส่พิมพ์เลยนะคะ บางส่วนก็เทใส่ขวดเลยนะคะ เอาละค่ะ หลังจากที่คุกกี้อบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะคะ เรานำมาวางพักให้คุกกี้เขาเย็นลงก่อนนะคะ แล้วค่อยนำมาตัดเป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้แป้งพักไว้แล้วนะคะ สักครู่หนึ่งละ เดี๋ยวเรามาลองตัดกันเลย นี่ยังอุ่นๆอยู่เลยนะเนี่ย เราก็หั่นนะคะ ขนาดใหญ่เล็กเนี่ย ตามใจชอบทุกคนเลยนะคะ ตัว texture คุกกี้ของเรานะคะ ก็จะเป็นคุกกี้ที่กรอบนอกนุ่มในนะคะ แต่ถ้าท่านไหนอยากจะให้คุกกี้กรอบกว่านี้นะคะ ก็อาจจะอบนานกว่านี้หน่อยนะคะ หรือว่าอาจจะเพิ่มตัวข้าวโอ๊ตเข้าไปเยอะกว่านี้หน่อยก็ได้ค่ะ ตัวคุกกี้นี้นะคะ ก็จะให้เป็นขนมเลยก็ได้นะคะ หรือว่าจะเอาไปบินะคะ โรยหน้าอาหารเพิ่มความน่ากินของอาหารในแต่ละมื้อก็ได้ค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราหั่นเสร็จแล้วนะคะ อืม รสชาติก็เหมือนตับไก่ย่างเลยล่ะค่ะ ในการทำอาหารหรือขนมให้น้องหมานะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องปรุงแต่งรสชาติเพิ่มเติมนะคะ ให้น้องหมาเนี่ยได้รับรสชาติของวัตถุดิบเพียวๆได้เลยค่ะ เดี๋ยวมาให้เด็กๆชิมกันบ้างนะ ดาโกต้า sit เบลมี่ sit อืม เห็นไหมคะ เด็กๆชอบกันมากเลยค่ะ ค่ะ สำหรับ Waggy-Paw Kitchen ใน อี พี นี้นะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ค่ะ เมนูที่แป้งนำมาแชร์ให้กับทุกคนไม่ยากเลยใช่ไหมคะ หวังว่าพ่อๆแม่ๆนะคะ จะลองนำไปทำตามดูค่ะ เด็กๆบ้านไหนที่มีปัญหากินยาก หรือมีอาการแพ้อาหารบางชนิด ไม่สามารถทานอาหารที่ซื้อตามร้านค้าทั่วไปได้นะคะ การทำอาหารให้กับเด็กๆเองนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับพ่อแม่ค่ะ เพราะเรารู้จักสัตว์เลี้ยงของเราดีที่สุด ส่วน Waggy-Paw Kitchen อี พี หน้า คุณพ่อคุณแม่มีคำแนะนำหรือจะให้เราทำเมนูอะไร สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ เราจะไปหาข้อมูลและนำมาแชร์ให้กับทุกคนค่ะ หากชอบคลิปแบบนี้หรือเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราชาว Waggy-Paw ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แป้งขอไปก่อน บ๊ายบายค่ะ
Stay. Stay. เบล เยี่ยมไหม เยี่ยม